ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านผู้ให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ วันนี้ข้าวเราก็เดินทางเข้ามา สี่สิบเก้า วันนะครับ ผมก็เตรียมตัว เตรียมตัวจะ ห้าสิบ วันนะครับ ผมอยู่ในระยะท้องนะครับ ผม ท้องก็คือกำลังท้องอ่อนมาหาท้องกลมนะครับ ตอนนี้ปกติแล้วเนี่ยครับ ผมค่าข้าวข้าว พันนี้แปดเก้าเนี่ยนะครับ ผมถ้ารุ่นนี้เองจริงเนี่ยห้าสิบวันก็คือจะท้องกลม นะครับ ผมเราจะทำการ ฉีดรับท้องเนี่ยก็คือ ในวันที่ วันนี้วันนี้วันที่เก้าเนาะก็เดี๋ยว อีกสองวันนะครับ ผมก็จะทำการ ฉีดพ่นเพื่อที่จะรับท้อง นะครับ ผมปกติแล้วนะฮะฉีดรับท้องเนี่ยก็คือข้าวยังไม่ต้องออกรวงนะครับ ผมเพราะว่าบางคนเนี่ยปล่อยให้ออกรวงไปเลยมันบางทีการการเลือกสารที่ที่เราจะรับท้องต่างๆครับผมมันมันใช้ได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ปกติแล้วเนี่ยครับก็ก็ต้องฉีดก่อน อ่าห้าถึงเจ็ดวันก่อนออกรวงนะครับ ผมจะได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างเต็มค่อนข้างชัวร์นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูลักษณะอาการของข้าวที่ เดินทางมาสู่ระยะ เรียกว่าท้องกลมนะครับ ผมดูดูใบก่อนนะครับ ผมใบก็คือจะจะเป็น ใบธงใบอะไรเริ่มเริ่มออกมาแล้วนะครับ ผมใบธงเนี่ยเริ่มออกมาแล้วนี่ ใบธงคือใบสุดท้ายของข้าวนะครับ ผมก็คือออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะดูดี นะฮะตอนนี้ต้นข้าวก็กลมครับผมเริ่มกลมแล้วนะครับ ผม ท้องค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ผมนี่นะฮะด้านล่าง ประมาณนี้ช่วงนี้มีน้ำนะครับ ผมช่วงนี้จะให้มีน้ำ แต่ว่าจะให้มีไม่ได้มากนะครับ ผมน้ำก็จะประมาณ พอท่วมหลังมือหน่อยๆนะครับ ผมพอข้าว ออกรวงเนี่ย ก็ มันจะมีน้ำมาเจือมาเลี้ยงเกสรนะครับ ผมหลังจากที่ สลัดเกสรทิ้งไปนะครับ ผมจะมี มีน้อยๆแฉะๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมจนกว่าจะถึง ขั้นตอนการปล่อยออกเพื่อเก็บเกี่ยวนะครับ ผมอันนี้คือการให้น้ำเนาะให้น้ำในช่วงนี้ก็สำคัญนะถ้าเกิดว่าแห้งไปเลยนะครับ ผมบางทีการที่พื้นแห้งไปเลยแล้วข้าวอยู่ในระยะที่กำลังผสมเกสรนะครับ ผมจะทำให้ข้าวนั้นผสมเกสรได้ไม่อย่างไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ ผมดังนั้นช่วงช่วงนี้ควรที่จะให้มีน้ำนะครับ ผมแต่ไม่ต้องมีมากนะครับ ผมให้มีพอแฉะๆตอนนี้ในพื้นที่เองจริงลงไปเดินนะฮะมันก็จะพื้นแข็ง การที่ พื้นแข็งเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งก็คือลดเปอร์เซ็นต์เสี่ยงในการข้าวล้มนะครับ แถบสีเริ่มขึ้นคืนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยเราเริ่มจะหมด เพราะว่า ปุ๋ยไม่ถึงปุ๋ยทางใบนะปุ๋ยทางดินเนี่ยเราสังเกตได้ว่าหมดไม่หมดก็คือในเรื่องความแกร่งความแข็งแรงของต้นนะครับ ผม ตอนนี้ต้นค่อนข้างแกร่งแข็งแรงดีนะครับ ผมแต่ว่าทางใบนะเริ่มซีดเหลืองเนื่องจากว่าข้าวนั้น ดึงเอาไปบำรุงท้องอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้ ข้าวนั้นท้องสมบูรณ์และออกรวงอย่างดีนะครับผมมันก็เลยจะเห็นว่าเป็นสีเนี่ยฮะ ซีดๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยววันที่เราจะทำการฉีดเนี่ยนะฮะ ก็จะใส่ปุ๋ยทางใบไปด้วยนะครับ ผมปุ๋ยเกล็ดทางใบไปด้วยหากท่านใดที่ติดตามผมอยู่เนาะผมก็จะใส่ที่เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ผมปุ๋ยเกล็ดที่ผมจะใส่รอบนี้ก็น่าจะเป็น ดูจากสีแล้วน่าจะเป็นสูตรเสมอนะครับผม สูตรเสมอนะฮะก็คือนอกจากจะให้ในเรื่องของธาตุอาหารที่สม่ำเสมอกันแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับผมก็ยังจะ ส่งเสริมให้เกิดความเขียวแล้วก็การกระตุ้นให้ออกรวงอย่างสม่ำเสมอของข้าวได้ด้วยนะครับผมถ้าถ้าไปบวกรวมกับอิสไบออนด้วยนี่ มันจะทำให้ ข้าวนั้นออกรวงอย่างสม่ำเสมอดีขึ้นนะครับผมอันนี้คือ ทั้งจากที่เราทำผ่านๆมาหลายๆครั้งนะครับผมแล้วก็เอาร่วมด้วยกับวิชาการแล้วกันนะครับผมมาบวกรวมกันทำให้เรา พิจารณาแล้วว่าเราใส่สูตรนี้เหมาะสมนะครับผมข้าวก็จะมีความเขียวหน่อยแต่ว่าที่เราจะต้องเตรียมรับมือก็คือในเรื่องของเชื้อราครับเชื้อราเชื้อรามันจะค่อนข้างชอบถ้าเกิดว่าข้าวเขียวงามเนาะก็เลยต้องใส่ร่วมกันไปด้วยนะครับผมก็ออติว่านะครับผมตัวสำคัญเลยที่เราจะใส่ป้องกันเชื้อราไป นะครับสำหรับคำถามที่ มีคนถามมานะครับผมว่าเราจำเป็นต้องใช้สารป้องกันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลไหมในฤดูนี้เอาจริงแล้วเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมมีการเข้าทำลายและ ระบาดในนาอยู่ต่อเนื่องระบาดอยู่เรื่อยๆแล้วครับผมแต่ว่าในฤดูนี้ ฤดูฝนนะครับผมมันจะเบาบางนะฮะเพราะว่า พวกเพลี้ยเนี่ยครับผมมันจะไม่ค่อยชอบฝนหรือไม่ค่อยชอบหน้าฝนมันจะเบาบางถ้าใส่นะครับผมสำหรับผมเองผมจะใส่ในช่วงที่เป็นรับรวงนะครับผมรอบนี้ผมก็จะใส่ ผมก็จะไม่ได้ใส่ที่เป็นสาร ป้องกันกำจัดเพลี้ยที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็จะใช้ไพรมิโทซีนนะครับผมในช่วงที่เป็นรับรวงนะครับผมรอบสุดท้ายของการฉีดพ่นเนื่องจากว่ารอบนั้นนะครับผมจะทิ้งอายุ ก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยอย่างน้อยก็คือยี่สิบวันเลยที่ซึ่งมันจะใช้เวลานานมากนะครับผมถ้าเกิดว่ามีการเข้าทำลายแล้วเราไม่มีสารป้องกันไว้นะครับผมมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเนาะคือคือไม่อันตรายมากแต่ว่าก็ต้องป้องกันไว้นะครับผม ในโซนนี้ที่เป็นที่เราดำไว้นะครับที่ที่ดำซ่อมนะครับผมก็มีอยู่ตรงนี้แต่นิดนึงนะครับผมตรงนี้นิดนึง อันนี้ก็แตกกอกันทันกันเรียบร้อยนะครับผมนี่ แค่เวิ้งนี้นะครับผมแค่เวิ้งนี้ ว่าตอนนี้มัน น้ำไหลลงมาแล้วอันนี้เป็นทางปล่องน้ำนะครับ น้ำไหลลงมาปุ๊บนะครับผมข้าวที่เรา อยู่ใต้น้ำตอนนั้นที่จมเป็นเดือนๆนะครับจมเป็นสัปดาห์นะครับผมมันต้นอ่อนเกินไปจนมันลาบไปนะครับ พอมันลาบไปเราก็เลย ตัดสินใจมาดำซ่อมแค่นั้นเองนะครับผมก็ถือว่า ยังได้ผลดีเนาะก็ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็เขียวงามด้วยนะครับผมก็ท่านใดที่ จัดการแปลงนะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมว่าคือการทำไร่ทำนาเนาะมันไม่ได้มีสูตรตายตัวอันใดแต่ว่าถ้าเกิดเราวางแผนในการฉีดพ่นสารดีๆวางแผนในการใส่ปุ๋ยดีๆนะครับผมมันจะทำให้ พื้นที่ของเรานั้นจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับผมตอนนี้ถ้ามอง ในภาพรวมนะครับผมก็ข้าวเจริญเติบโตดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็ ฉีดรับท้องไปถ้าฉีดรับท้องวันที่สิบเอ็ดเนี่ย ก็จะข้าวก็จะตกอยู่ประมาณห้าสิบสองวันนะครับ พวกนี้ห้าสิบห้าเอ็ดสองอ่าประมาณห้าสิบสองวัน นะครับผมหลังจากนั้นก็อีกประมาณไม่เกินสัปดาห์ครับผมข้าวจะออกรวงทันที นะพอข้าวออกรวงเสร็จนะฮะเนี่ยก็จะปล่อยให้สลัดเกสร ปล่อยให้สลัดเกสรไปเสร็จก็เอ่อ เริ่มเริ่มโค้งงวยสลัดเกสรเสร็จนะครับผมเริ่มโค้งงวยหน่อยๆนะครับผมเราก็จะทำการ ฉีดพ่นสารเพื่อป้องป้องกันกำจัดเชื้อราหนอนอะไรต่างๆในช่วงรับรวงอีกครั้งสุดท้ายนะครับผม หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้ข้าวเจริญเติบโตไป เหลืองไปนะฮะ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันก็จะทำการปล่อยให้พื้นแห้งเพื่อให้ พื้นนั้นสามารถลงเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างไม่จมไม่หล่มนะครับผม อันนี้ที่แผนที่เราวางไว้ โอเคครับ ก็เอามาเล่าเป็นประสบการณ์เนาะนะครับผมเล่าเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับผมหากท่านใด มีคำถามสงสัยอื่นใดเนาะ สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์กันได้นะครับผมเนาะผ่านได้คอมเมนต์หรือ เข้าไปพูดคุยในเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรหรือเข้าไปโพสต์ภาพโพสต์วิดีโอต่างๆเป็นประสบการณ์การทำไร่ทำนาได้ในกลุ่มเกษตรกรบ้านนอกแลกเปลี่ยนพูดคุยที่ซึ่งตอนนี้ก็สมาชิกของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนาะสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับผมท่านใดที่ มีประสบการณ์ที่ดีๆหรือตรงไหนที่มัน ไม่ดีนะครับผมเอามาแชร์กันได้เพื่อเตรียมรับมือในรุ่นถัดๆไปก็แล้วกันนะครับผมเนาะวันนี้ ผมคงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ